ทุกคนมื้อนี้ เพิ่นเอาไม้มาส่งนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาสั่งไม้แล้วก็เขาก็เอามาส่งมื้อนี้นะคะทุกคน อันนี้นะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ของพ่อใหญ่เขาจอดไว้พุ่นของพ่อใหญ่มีสองอันค่ะทุกคน อันของพ่อใหญ่นั่นมีสองว่างนะคะมีสอง อัน นะคะ รถของเพื่อนบ้านก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ เอามาลงตรงนี้เหมือนเดิม อืม ทุกคนเพิ่นเฮ็ดอ่าหม้องหม้องรองไม้ รถแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็จะไปเอาคันที่สองมานะคะ เบิ่งทุกคนท่อนบักใหญ่คักพ่อใหญ่ฝรั่งยังไงค่อยสิเลื่อยขาด <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่งดูค่ะป๊าดโถเบิ่งท่อนนั่นเบิ่งท่อนข้างล่างนั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Björk.
เยอะ
Ja.
ทุกคนให้ถามพ่อใหญ่ว่าอ่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่ชื่อหยังแล้วว่ายูกก็ซั่นยูก what's in English?
Björk. Eh, Birk.
เบียก
Ja.
โอเค
You can, if you're counting here, that's not easy. You can counting every year.
I can't inte.
Uh, uh, you can start with ten here. Can you see? Can you see here?
อืม
This one. See, everyone is one year.
อ่าฮะโอ้ย
Yeah.
maybe uh, one hundred year.
Maybe you can look here better.
อืม
Samma här.
อืม
Oj, vad
<laughs> <laughs> ถ่าอีกรถคันหนึ่งค่ะทุกคนพ่อใหญ่ก็จะ อ่าไปเอา อ่าฟืน ขึ้นบ้านไว้นะคะ ของเก่าก็เหลือ บ่หลายนะคะ เหลืออยู่นิดนึง อืม เอาถุงแดงใหญ่มาแล้วเอาถุงน้อยขึ้น
Mm.
ไป
Ser du?
โอเค
Ja.
เยตะดึกตีกย่องแล้วกันทุกคน
Ja.
แล้วว่าจากน้อยให้แดดออกดีก่อนยังค่อยเอาอ่าฟืนซุมนี้เข้าไป อ่าข้างในนะคะ ทุกคนมื้อนี้บ่มีแดดอากาศหนาวหนาว รถที่สองมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คันที่สองใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คือเฮ็ดยื่นออกมาทางนี้ ยาวแท้น้อเวลาข่อยย่าง อันนี้ ผากกันแหมทุกคน แต่ว่าให้พ่อใหญ่เลื่อยออกก็ได้ดอก เสร็จแล้วค่ะ อืม ทันสมัยเนาะค่ะทุกคนรถก็ได้ อันนี้ อันตายารุปหัน
Ja. Nej.
ข่อยแล่นไปเอิ้นพ่อใหญ่ข้างบนข่อยว่ามันเราอยู่ข้างบนตั้งแต่เราอยู่อั่น
Ja.
หั่น
Ja, vill inte köpa mer. Nej. Det här var tvungen att ta Ronnys maskin. Det var ju, jag kommer ihåg förra året, då låg såna där.
เบิ่งค่ะทุกคนหลายคักหลายแน่ แต่ว่าก็สิสำบายใจที่บ่ต้องหาซื้อฟืนนั่นล่ะค่ะแล้วทีนี้ก็จะไปเช่าเครื่องจากลูกพ่อใหญ่ฝรั่งนั่นล่ะมาตัดคือเก่า นะคะทุกคนเพื่อประหยัดแรงพ่อใหญ่
Sex tusen. För oss eller?
เพิ่นน่ะค่ะ นี่แหละทุกคนเป็นหยังข่อยจังอยากให้พ่อใหญ่ขายบ้านแล้วย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์แต่ละปีน่ะจะต้องใช้เงินมากมายในการหาซื้อไม้ซื้อฟืนแล้วจะต้องมาผ่ามาฟันมาเฮ็ดมันยุ่งยากลำบากนะคะทุกคน ถ้าไปอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะ อ่าก็จะประหยัดมากๆเลยปีหนึ่งน่ะเป็นสองแสนเลยล่ะค่ะค่าใช้จ่ายทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำบ่ได้เสียเด้อค่ะทุกคนอยู่อั่นอพาร์ตเมนต์แล้วก็บ่ได้เสียค่าไข่อ่า อ่าอิหยังก็ค่าอ่าทำความสะอาดปล่องไฟ ปีกายนี้เสียแค่พันห้าปีนี้เขาขึ้นมาเป็นสองพันแปดทุกคน ทุกอย่างเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาหมดเลยนะคะ นี่แหละ เฮ้ย คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์น่ะจะสำบายมากบ่ได้หาฟืนหาหยังบ่ได้เสียค่านั่นค่านี่เยอะแยะจิปาถะนะคะ ถ้าคนน่ะมีบ้านอีหลีน่ะจะต้องเป็นคนที่มีฐานะนะคะทุกคน ถ้าเป็นคนน่ะ อ่า รายได้น้อยแบบนี้ก็จะอยู่แบบอัตคัดคือไทข่อยนี่ล่ะค่ะ ก็อยู่แบบประหยัดอยู่แบบ อ่า ง่ายๆ <laughs> จักสิใช้คำว่าจั่งใดค่ะทุกคน นั่นแหละ คือทุกคนเห็นนั่นล่ะค่ะ ว่าการใช้ชีวิตของไทข่อยก็อยู่แบบโอ้ย ธรรมดามากๆเลยนะคะ คันแม่นอยู่อั่นอพาร์ตเมนต์ก็คงจะเป็นคนอ่ามีเงินเก็บหลายนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ประหยัดลงนะคะ แต่อันนี้ก็อ่ามีอยู่ตามกระเยิมตั้งค่ะทุกคน <laughs> นะคะพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะจ่ายค่ารถที่มาส่งเพิ่นนะคะ ปีกายนี้จ่ายไป สี่พันแปด นะคะ ปีนี้ก็ยังบ่รู้ว่าจะจ่ายเท่าใดอาจจะเพิ่มราคาอีกบ่รู้นะคะ เพราะว่าค่าชั่วโมงอาจจะแพงขึ้นนะคะ เบิ่งค่ะ อืม อืม
Ja, det
อืม
Tack för hjälpen. Bra, hej då. Hej, hej.
เฮ้เด้อ <laughs> อืม
Men nu var det ju från K V, det är ju, det är ju sex mil.
อ๋อ
Tre mil.
โอเค
Ja, men Lasse,
อืม
Janne betalar ju en hel del.
อ๋อ ปีนี้ก็จะแพงขึ้น อ่า พันสองค่ะ ปีที่แล้วนะ อ่า สี่พันแปด ปีนี้หกพันว่าซั่นค่ะพ่อใหญ่ว่านะคะ เพื่อนบ้านก็คงจะออกส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนซอยกันปะค่ะ เข้าบ้านหนาวหนาวข้างนอกมื้อนี้ว่าจะไปในเมืองกับพ่อใหญ่นะคะข้อยจะไปอ่าซื้อหมกพริกคือเขา <laughs> งวดที่แล้วไปซื้อหมกพริกร้านอาหรับได้หมกพริกเขียวมามื้อนี้ก็จะไปซื้อจนได้นั่นแหละค่ะ
Ja. Oj.